รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งคนชอบทำอาหาร ปรุงอาหารกินกับข้าว คนหนึ่งชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าว เล่าทุกเรื่อง ถ้าคนหนึ่งชอบคลุกกับข้าว ข้าวชอบคลุกกับข่าว เล่ากันไปเล่ากันมา จนเกิดสูตรเฉพาะ ทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งหวานจะผสมรวมเกี่ยวกันยังไงออกมาเป็นยังไงคลุกเคล้ากันไปคลุกคลิกข้าวคลุกข่าวข่าวคลุกข้าวข้าวคลุกใครใครคลุกข้าวข้าวคลุกใครคลุกมากลายเป็น
ทั้งเผ็ดทั้งคลุกไปคลุกมา คลุกเคล้าคลุก คลุกมาคลุกไป ข่าว ข้าวคลุกไป
ข่าวคลุกข้าว
สนับสนุนโดย Green Nature ชาสมุนไพร ดื่มทุกวันรู้สึกดีทุกวัน โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยครับ ข่าวคลุกข้าวนะครับ แต่วันนี้มีแต่อั๋นครับ เพราะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์หนีเที่ยวแน่เลยอะทำไงดีอะแต่ทิ้งเครื่องปรุงไว้แต่ไม่ได้ทิ้งสูตรไว้ด้วยสิ เราควรจะเรียกอาจารย์ยังไงดีอะอืมเคาะหม้อเคาะตะกระทะเคาะไหดีไหมฮะ อาจารย์อยู่ไหนครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ อืมว้าว
Only you can make.
อาจารย์อะไรเมื่อกี้ยังสวยเฉิดฉายอยู่เลย
<coughs> มันมืดกลัวขั้นบันไดค่ะ
ก็อยู่ในบ้านแล้วใครสอนให้ใส่แว่นดำล่ะอาจารย์
ไปปาร์ตี้มานัดเพื่อน
อ๋อเหรอตายละ
อ๋อวันนี้ไปศิษย์เก่ามา
โอ้ตายแล้วดูภาพพริ้วๆดูตัวบานนึกว่ากิฟซี่
คือเพื่อนรุ่นเดียวกันไม่มีใครได้อย่างนี้เลยในวัยหกสิบอัพขอบอกไว้ก่อน
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ
ใช่อ่านฝนตกเหรอ
อาจารย์ครับ
อ๋อลืม
อยู่พิเศษนะ
อุ้ยตายแสบมาก
โอเคนะ
ใส่แค่ชั่วโมงกว่าๆเอง
ครับผมอาจารย์แน่ใจเลยเพื่อนๆเขาไม่มีใครได้แบบนี้
ไม่มีเลยรู้สึกเพื่อนๆก็ตกใจที่เขาเห็นพี่เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ โอเคอ่ะ
ฉันเห็นเขาเขาใส่เสื้อแบบชุดเรียบร้อย คอแบบแบบเสื้อผู้ใหญ่อะผ้าไหมถือเช่นหมากบ้าง แล้วก็เดินเรียบร้อยมาก พี่ไม่เข้าใจทำไมคนรุ่นพี่เขาต้องทำตัวขนาดนั้น
อ๋ออาจารย์
Lively freestyle แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่อ่าจริงๆแล้วสิ่งที่เพื่อนๆอาจารย์ทำเขาเรียกว่าสมวัยไงอาจารย์
อ๋อเบื่อจังเลยอีพวกสมวัยเนี่ยมันดูไม่ดีเลยอ๋อคุณผู้ชม
อืม อ๋อ อ่านสวัสดีไปแล้วสวัสดีอาจารย์ด้วยครับ
มาทีหลังค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ตายแล้วเล่นเยอะไปนิดนึง
ครับผมไม่เป็นไรฮะก็ดู
อันอันมานานแล้วเหรอ
ดูสวยดีมานี่เคาะหม้อเคาะไหเรียกอาจารย์
คือเนี่ยพี่เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ก็รีบไปปาร์ตี้แล้วเสร็จแล้วกลับมา
เห็นอยู่ กลับไปถึงงงอยู่ว่าอุ้ย
เดี๋ยวช้ำค่ะแมงเขา
จับเบาๆคือเดาไม่ออกว่านี่จะกินข้าวหรือกินหวานเพราะมันมีของคาวแต่ว่ามันมีมะม่วง
ไม่ได้ mango สุกนี่จับไม่ได้ช้ำ เสร็จแล้วก็ ค่ะ ไส้กรอกจำได้ไหม เมื่อวานที่บอกกับน้องอันแล้วละผัดชา
ครับ
ซื้อห่อแถมออกโปรโมชั่นหมดอายุเมื่อวานนี้พอดีเลยเพราะฉะนั้นวันนี้กินได้เป็นวันสุดท้าย
เดี๋ยวนะหมดอายุเมื่อวานนี้พอดีวันนี้เลยกินได้วันนี้มันก็หมดอายุแล้วสิอาจารย์
ก็เนี่ยต้องกินวันนี้ไงถ้าเลยจากวันนี้ไปหมดอายุ
เอาเอาเหอะเอาเหอะ
โอเคกินได้รับรองได้
เต็มที่พรุ่งนี้ก็ไม่มีอันในรายการ
ไม่หรอกเขาไม่ถึงขนาดนั้นแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้สำหรับน้องอั๋นอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำสูตรซอสพิเศษเป็นซอสพริกใส่มะม่วงรักมากไม่เคยทำให้ใครดูมาก่อนเลยในชีวิต
ฉะนั้นก็จะเป็นไส้กรอกกับซอสพริก
ซอสพริกมะม่วง พี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีไหมพี่ควรจะใส่ชุดในครัวไหมคะ
ไม่เป็นไรอันคิดว่าอันนี้ก็ดูดี
มันพริ้วมากนะคะประเดี๋ยวพี่เข้าใกล้ไฟใช่ไหมคะมันติดเปลวไฟพี่จะไหม้เหมือนผู้หญิงแบบใส่สลีอะค่ะ
เพื่อน เพื่อน อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับอาจารย์เพราะว่าปลายมันลงไปเยอะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวคอยช่วยดูให้
งั้นพี่ถอดเสื้อแล้วกันเอาเอาเหรอคะ
อย่าอย่าอย่าอาจารย์อย่าอย่าอย่าครับผม
อ่าโอเคค่ะข่าวมีอะไรคะ
นะฮะ อ่ะอันนี้ครับเป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นอุ้ยจริงๆจะว่าไปก็ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะที่มีดราม่าผ่านโซเชียลครับอันนี้ครับเป็น Bank of America เลยซึ่งถือว่าเป็นธนาคารที่ใหญ่มากนะ
ค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเป็นผู้หญิงผิวสีนะครับอ่ะเขาก็ทำงานไปเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะก็คือเขามีลูกแต่เขาหย่าแล้วนะครับดีๆวันดีคืนดีน้องชายเขาเสียชีวิตตายแล้ว
น้องน้องเขาหรือน้องผัวเก่า
น้องเขา
น้องเขาค่ะโอเคค่ะ
อ่ะน้องเขาทิ้งมรดกให้เขาเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญ เขาตกประมาณสักห้า ห้าหกแสนบาท
ก็ไม่ได้เยอะ
อ่าก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่เขาก็แบบอ่ะถ้างั้นเขาไปเบิกเงินดีกว่าเขาก็เข้าไปเบิกเงินมาใช้หลังจากได้มรดกแล้วครั้งแรกก็ได้แล้วไปเบิกต่ออีกครั้งหนึ่งประมาณแบบอ่ะประมาณหมื่นเหรียญอะไรเงี้ยพอจะเอาไปซื้อรถ อยู่ดีๆครั้งแรกให้นะครั้งที่สองไปธนาคารถามว่า
ค่ะ
เอาเงินมาจากไหน นางตอบว่า ไม่ใช่เรื่องของเธอ อ่ะแต่ที่พูดตรงๆนะนางตอบไม่ผิดจริงป่ะ
ก็ถูกต้องชีก็ตอบแบบนี้
ถูกก็เงินของฉันอืม
ทำไมอ่ะก็เคยเบิกได้เคยถอนได้แล้วจะต้องมาถามทำไมอีก
ใช่แต่ว่าในข่าวเนี่ยจบแค่ตรงนี้แต่เขาพูดว่าในความจริงอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเธอน่าจะวีนเหวี่ยงอยู่พอสมควรทีเดียวสุดท้ายสะบัดบ๊อบเชิดออกไปไม่ได้เงินนะแล้วก็ไป
ค่ะ
Bank of America สาขาอื่นพอไปสาขาอื่นปุ๊บสิ่งที่เจอคือบัญชีเธอถูกอายัด
อ้าว ก็ในเมื่อเธอได้มรดก
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ถอนไปแล้วหนึ่งครั้งก็จะมาอายัดทำไม
โดยไม่มีเหตุผลอันควรนางวีนเหวี่ยงเลยตอนนี้นางก็เลยไปแจ้งใหญ่โตเลยปรากฏว่า ก็โพสต์ลงโซเชียลด้วยด่าลงผ่านโซเชียลเหมือนเรามีอะไรนึกไม่ออกเดี๋ยวรู้อู้ด่าธนาคารคนเข้ามาลุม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 กันใหญ่พอคนเข้ามาลุมปุ๊บนี่ของเรามีนักสืบพันทิปของเขานักสืบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปตามหาว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือใครวะ
ค่ะ ด่าธนาคารเลย ค่ะ อ่า
พนักงานธนาคารนะปรากฏว่าไปเจอพนักงานธนาคารคนนี้เนี่ยโพสต์ด่า
ด่าใคร
ด่าผู้หญิงผิวดำคนนี้
อ้าวทำไมล่ะ
นั่นน่ะสิก็ด่าบอกว่า โทษนะคือมันเป็นจริงๆแล้วใช้ถ้อยคำที่หยาบคายมากแต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนอเมริกันก็จริงเป็นชาวดีทรอยต์แต่เขาเป็นอเมริกันแอฟริกันเข้าใจไหมคือเป็นชาวแอฟริกันที่มาอยู่อเมริกาซึ่งอันชื่อว่าพนักงานแบงก์อ่ะมีความเหยียดในชนชาติ
ค่ะ เหยียดผิว
ถูกคือถ้าแปลเป็นไทยอารมณ์ประมาณนี้นะโทษนะคือมันก็บอกว่าพวกมึงอ่ะกลับแอฟริกาไปเลยหยุดทำตัวน่าสังเวชมาทำมาหากินในประเทศแล้วก็มาแบบเหมือนกับมาแย่งมาแย่ง คนอเมริกันกินจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ในต่างประเทศนี่รุนแรงมากนะครับการเหยียดสีผิวการเหยียดชนชาติเขาเรียกภาษาอังกฤษคือมีคำว่า discrimination คือไม่ใช่แค่กับแอฟริกันนะคนเอเชียก็โดนตอนนี้ก็เลยเป็นประเด็นใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นแบงค์ที่โด่งดังมากธนาคารทำไงคะตอบโต้ด้วยการ ประกาศขอโทษแล้วเชิญผู้หญิงคนนี้ออกทันที
ค่ะอ่าอ่านมีข่าวต่อไปว่าพี่ขออนุญาตปอกมะม่วงไว้ก่อนแล้วกันนะ
ครับ ในระหว่างที่อาจารย์ปอกมะม่วงอาจจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับอาจารย์อาจารย์เคยรู้สึกว่าแบบมีปัญหาเรื่องริ้วรอยย่นรอบดวงตาหรือบนหน้า
ค่ะ อ๋อไม่มีหน้าพี่ตึง
ตึงมากเลยเนาะ
แล้วพี่ก็ตึงแบบธรรมชาติด้วยเพราะพี่ไม่เคย
อาจารย์อย่าเอามีดชี้หน้าสิ
โบ พี่ไม่เคยโบท็อก
อาจารย์อย่ายกมีด
อ่ะพี่จะได้เห็นว่าหน้าของพี่โดนอะไรก็ไม่เป็นไรคือคือหน้าของพี่เนี่ยตึงมากค่ะหูพี่ก็ตึง
อ้อ มันเป็นความ โอเคครับผม
ตึงหมดเลยค่ะ
หลายคนอาจจะเคยเห็นโฆษณาตัวนี้นะครับผ่านโลกโซเชียลอ่ะลองไปดูกันนิดหนึ่งนะครับอ่าไหนๆอันนี้ไม่ได้โฆษณาครับเพราะว่าตอนนี้ซื้อขายไม่ได้แล้วนะฮะมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆยางลบอาจารย์เป็นแท่งแท่งหนึ่งอาจารย์แล้วเขาทำให้ดูครึ่งหน้าเลยนะครึ่งหนึ่งเหี่ยวใช่ไหมอีกครึ่งหนึ่งอาจารย์เขาเอาแท่งเนี้ย
อืม ค่ะ
แปะที่หน้าแล้วถูอย่างงี้ปื๊ด
อ๋อเป็นอย่างลบลบหน้าเหรอ
ปื๊ด ปื๊ดเออเนี่ยลูดขึ้นลูดขึ้นลูดขึ้น
ลบได้แม้กระทั่งรอยย่นเลยเหรอ
ตึงเลย แล้วแล้วแล้วเขาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวให้ดูแป๊บเดียวเสร็จผมบอกเฮ้ยมหัศจรรย์มาก
โกหก โกหก
แล้วถ่ายทำดูดีมาก
ถึงแม้จะไม่ดูนะฉันก็รู้มันโกหก
แหมอาจารย์เก่งจังเลยผ่านโลกมาเยอะนี่
ไม่ใช่เพราะฉันเคยถูกมันหลอกแล้วซื้อมาใช้ละ
อ้าวเวน ซึ่งเรื่องนี้รองเลขาธิการของอย.ออกมาเตือนเลยนะครับบอกว่าอย่าหลงเชื่อเขาบอกว่ามันทำให้หน้าเนี่ยยกกระชับเรียวเด้งในหนึ่งนาทีอะไรที่มันเกินจริงขอให้คิดว่ามันไม่จริงนะครับก็ผิดพระราชบัญญัตินะครับเรื่องของเครื่องสำอางจำคุกไม่เกินหนึ่งปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาทอาจารย์หยุดเถอะ
อ๋อค่ะ รู้ว่าอ่านไม่ชอบมันดูไม่สุภาพ
ไม่ไม่อยากกินก็กินแต่เดี๋ยวค่อยกินตอนจบรายการแล้วสิ
ไม่หรอก ประเดี๋ยวพี่เก็บไว้แล้วพี่ไปดูดกินทีหลังก็ได้
เออใช่ใช่อะไรเข้าใจ
เพราะพี่เป็นคนชอบเม็ดมะม่วง
ครับผม
อ่านก็อ่านข่าวต่อแล้วกันนะพี่ยืนล้างมือตรงนี้แป๊บนะ
ได้ครับเชิญอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็แค่จะบอกว่าเวลาจะเห็นอะไรพวกนี้นะฮะมันดูเร้าใจก็จริงแต่ว่าอย่าหลงเชื่อนะครับและอย่างหนึ่งก็คือลองดูครับเลขที่ของอย.เนี่ยนะครับสามารถไปตรวจเช็คดูได้ที่
เอออ่านไป
ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับลองดูซิว่าไอ้เลขทะเบียนอันเนี้ยมันตรงกับที่จดไว้ในอย.หรือเปล่าเพราะมันมีแบบนี้เยอะมากนะครับอาจารย์กลับมายังอาจารย์มายัง
มาแล้วล้างมือเสร็จละ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคสะอาดแล้วนะ
ฉันน่ะปล่อยน้ำหกนิดเดียวลื่นเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออได้ยินเสียงอยู่เหมือนกันตกใจเลย
คลุกคลักคลุกคลักนึกว่าอะไรใช่ไหม
เปล่าเปล่านึกว่าจะมีปัญหากับโครงสร้างของอาคาร
อ๋อ อะไรจะขนาดนั้น
<laughs> โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าอาจารย์จะลุยเริ่มทำน้ำพริกให้ดูนะแล้วเดี๋ยวอาจจะตอบคุณผู้ชมจริงๆฮะว่าตกลงแล้วมันกินได้ไหมสักครู่เดียวช่วงหน้าข่าวคลุกข้าวครับ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย Green Nature ชาสมุนไพร ดื่มทุกวันรู้สึกดีทุกวัน โทร ศูนย์ส อง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
ปรืด พับผุบแพรบแวบเพิบม้วนตะปบตีลังกาปุ๊บเสร็จออกมาเสื้อสวยมันอยู่ในร้านเลยอ่ะ
ข่าวคลุกข้าว ข่าวคลุกข้าว
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับข่าวคลุกข้าวครับตอนนี้มะม่วงพร้อมแล้วอาจารย์
จ้ะ พร้อมใช่ไหมคะ
ครับผม
ให้อาจารย์ทำซอสก่อนไหม
ได้ครับแล้วเดี๋ยวลองดูนิดนึงว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวตอนอาจารย์คลุกคลุกทำอะไรไปเดี๋ยวเล่าอีกสักครั้ง
ใส่มะม่วงแล้วก็ใส่กระเทียม
ครับไม่ต้องทุบนะ
ไม่ทุบ
อืม
อันนี้ชัวร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็พริก
ครับผม
ไม่เผ็ดนะน้องอั๋นยืนยัน
อ่าพริกประดับเนาะพริกประดับ
ไม่ไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเสร็จแล้วก็ vinegar
น้ำส้มสายชู
อย่า
โอเค
ดมสิ
อืมอืมอืม
ฉุนอังของแท้เลยนะคะ
โอเคขอบคุณมากที่ให้ดมนะ
เสร็จแล้วก็ ค่ะเพื่อจะได้ยืนยันว่าใช่ นี่ก็กลัวไปหมดเลย
กลัวเปล่ากลัวมันกระเด็น
ไม่หรอกค่ะ เห็นไหมคะถ้าใส่กระบอกมันก็จะง่ายขึ้น
อืมเพราะถ้าเขาบอกก็แค่ยกขึ้นยกลงได้เลย่
ใช
อืมอืม
เห็นไหมเราจะได้สีแดงของพริกแล้วก็สีเหลืองด้วย
อื
เสร็จแล้วก็ได้เนื้อมะม่วงเสร็จแล้วมันจะทำให้ซอสพริกเนี่ยมันมีความข้น
ม ครับเพราะเนื้อมะม่วงมันข้นใช่ไหมฮะ
จำไว้เลยว่า ใช่เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบดีมาก
เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต้องให้ละเอียดเลยนะอาจารย์เนาะโอเคอันนี้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย
เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ออกปลึบเห็นไหมคะอันนี้เราก็เก็บ
อ่ะมีที่วางให้ไหมอ่ะ
ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็
วางอ่า
ย้ายมา เสร็จแล้วเราก็จัดการทำงานต่อไปด้วยการเตรียมหม้อ
ครับผม
เสร็จแล้วก็ใส่มะม่วงที่เราปั่นไว้ใส่ลงไป
อ๋อไม่ยังไม่เสร็จอีกเหรอนึกว่ากินได้เลย
อ๋อ อ๋อทำไมมันจะง่ายขนาดนั้นคะ ขอขอช่วยช่วยช่วยทำงานหน่อยได้ไหมคะเอาพาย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 ไม้ค่ะพายไม้
ได้ได้ได้เอา เอาอะไรพายพายไม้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 โอเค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 ได้ครับ
พายไม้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 ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยรู้ด้วยพายไม้เป็นอันไหนอ๋อน่ารัก
ฉลาดแสนรู้
มาทุกวันจนกระทั่งรู้เรื่องแล้วอุปกรณ์อุปกรณ์นะน้ำตาลทราย
โอเค
เกลือป่น
โอเคฮะครบรสนิดนึง
อ่ามีเปรี้ยวมีพริกใช่ไหมเผ็ดน้ำตาลแล้วก็มีเกลือครบทุกรสเสร็จแล้วก็เปิดเตา
ครับ อ๋อ ทำไมต้องอุ่นล่ะอาจารย์เพื่อให้มันเพราะเพื่อให้มันเคี่ยวเข้ากัน
ต้องเคี่ยว เคี่ยวให้มันเป็นซอสค่ะ
อาจารย์แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกพาสเจอไรส์เนี่ยเราทำเองที่บ้านได้เหรอ
ก็ใส่ขวดปิดเสร็จแล้วก็ทำ steam ทำอะไรก็ได้ตามหลักวิชาการ
อ๋อ
มันเป็นการฆ่าเชื้อโรคแต่ถ้าทำกินเองแบบนี้อาจารย์ถือว่าโอเคแล้วนะ
อืม อืมอ่ะในระหว่างนี้ครับก็จะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าในอนาคตนั้น
ค่ะ
แน่นอนนะฮะแค่ทุกวันนี้เราก็หาคนที่จะมาช่วยทำงานบ้านกันเนี่ยยากขึ้นทุกทีเดี๋ยวนี้หายากมากเลยนะครับคนที่จะมาทำแบบนี้
ค่ะ คนไทยไม่ยอมทำงานเพราะคนไทยเลือกงานค่ะงานบางอย่างก็ถือว่าไม่เหมาะสม
ครับ อืมแล้วอาจารย์ซักผ้ารีดผ้าแบบเสื้อผ้าสวยๆของอาจารย์อย่างเงี้ย
ลากซักเองค่ะ
ตอนนี้ครับเล่าให้ฟังว่ามันมีทางเลือกมาให้เก๋มากอาจารย์ลองดูนะอ่านว่าอาจารย์
ซื้อผ้าแบบไม่ต้องรีดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนั้นอันอันนั้นเก่าแล้วอาจารย์มันเป็นเครื่องพับผ้า
เครื่องพับ
อืมชื่อว่า Foldimate อาจารย์นะมันเป็นในอนาคตเนี่ยอาจจะกลายเป็นอุปกรณ์เครื่องเรือนปกติเหมือนกับทุกบ้านต้องมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตู้เย็นและอาจจะต้องมีเครื่องพับผ้าให้พูดง่ายๆคือซักเสร็จปุ๊บเรียบร้อยโยนเข้าเครื่องนี้เลยอาจารย์ลองดูสิเครื่องนี่ลักษณะของเครื่องมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะเรียงกันไปทีละชั้นเลยนะวางพับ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 แล้วเดี๋ยวกดปุ่มเดียวมันดูดเข้าไปวิธีการทำงานปรืด
อ่า
พับผูบแพรบแวบเพิ่มม้วนตะปบตีลังกาปุ๊บเสร็จออกมาเสื้อสวยมันอยู่ในร้านเลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นเกงในล่ะ
เฮ้ยกางเกงในพับเองเหอะ
ไม่เอาจะใช้เครื่อง
ก็ก็มันอาจจะมีโหมดกดปุ่มว่าเป็นพับกางเกงในก็ได้
ตายแล้วต้องซื้อเกงในตัวใหญ่เท่าผ้าห่มเลยเหรอ
ไม่หรอกแต่เขาบอกว่าสำหรับบ้านเรือนจริงๆแล้วบางบ้านเนี่ยอยู่หลายคนก็ทำได้ อร่อยมากเหรอ อ่ะเล่าให้ฟังซะหน่อยนะฮะเขาบอกว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณสิบวินาทีพับได้หนึ่งตัวแล้วก็เห็นไหมมันมีหลายลิ้นชักคุณผู้ชมหนึ่ง
เค็มนิดนะกัน
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเพราะฉะนั้นทีนึงเปิดลิ้นชักมามันทำได้ทีนึงเป็นสิบ สิบตัวเลยนะฮะความสูงเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบสองนิ้วก็ประมาณสัก
อื ม
เอ่อเกือบไม่ถึงเมตรอะนะครับหนักยี่สิบเก้ากิโลราคาก็ไม่ได้แพงมากนะไม่ถึง สามหมื่น บาทซึ่งถ้าเทียบว่าก็พอๆกับเครื่องซักผ้าในอนาคตมันอาจจะเป็นจริงเพราะว่าเขาบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะออกขายในเ เร็ววันนี้และอาจจะมาที่ประเทศไทยแล้วด้วย
เหรอดูกลิ่นสิ พี่แบบ ความจริงผิดมารยาทนะที่ให้เธอชิมที่จริงฉันให้เธอเซอร์ไพรส์
ชิมนะ
ชิมสิ โอ้จะบอกให้นี่ยังไม่เสร็จนะนี่แค่เคี่ยวไปก่อน เห็นไหม มีมะม่วงมันเป็น natural sauce เลย เธอนึกถึงเวลาเธอทำ fish and chip ปลาคลุกเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดแล้วก็ราด so perfect
จริงๆมันจิ้มได้หลายอย่างมากเลยเนาะ
ปลาหมึกย่าง
อืมอู้ถ้าเป็นปลาหมึกย่างจะล้ำเลิศมาก
ปลา ปลาเผา
อันนี้ราดปลาเผาปลาทอดได้เลยนะ
หอย หอยแมลงภู่อบ
โอเคโอเค
อ๋อโอเคแล้วเข้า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 
ได้ครับได้ครับ พออาจารย์พูดหอยแล้วมันใจไม่ดีไงไม่รู้
อ๋อเหรอคะ
ครับผม
อันไม่ชอบหอยเหรอ
ชอบชอบมากเลย
อื
อืมชอบหอยทุกชนิดเลยจริง
ม ค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วประเดี๋ยวก็เราจะต้องมานั่ง grill sausage ค่ะตอนนี้ปล่อยเคี่ยวไปนิดนึง
ๆครับผม อืมทำไมต้องปล่อยให้เคี่ยวอย่างนี้นึงอ่ะ
มันจะได้ดูงวดไม่ใสเพราะในน้ำมะม่วงมีน้ำอยู่
อ๋อจะได้เอาน้ำออกหน่อย
มันจะได้เงาใช่ไหมคะแล้วเวลาจิ้มปุ๊บมันข้นหน่อยมันก็จะติดเนื้อสัตว์ที่เรารับประทาน มันจะดูแบบจุยซี่ชุ่มฉ่ำอืม
มันจะดูแวววาวนิดนึง ทุกวันนี้อาจารย์รับเงินจากรัฐบาลอะไรบ้างเบี้ยมีเบี้ยเบอร์อะไรบ้าง
ยังเขาไม่เขาบอกเขาจะตัดอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
เบี้ยแบบสูงอายุอย่างนี้
เบี้ยวัยรุ่นน่ะเดือนละหกร้อยอ่ะ
ข่าวคลุกข้าว ข่าวคลุกข้าว
กลับมาในช่วงสุดท้ายกับข่าวคลุกข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมากริลไส้กรอกเหลือๆจากเมื่อวานนี้ที่อาจจะต้องกิน
ใช่ ไม่เอานะอย่าพูดว่าเหลือสิพี่ซื้อมาแบบใช้หลักเศรษฐค่าเศรษฐศาสตร์การครัวคือโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราก็รู้ว่าเราซื้อมาเรารับประทานทันทีเราก็ไม่ได้แบบเก็บอีกหลายวันใช่ไหมมันก็ is okay ค่ะ
ครับผม อ่ะก็คุ้มค่ากันอยู่เมื่อวานทำเมนูหนึ่งวันนี้ก็ได้อีกเมนูหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช
อร่อยอร่อยกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับอ่านมั่นใจว่าอาจารย์ก็ต้องไม่รู้
่
นี่มีการสบประมาทว่าเฮ้ย
อะไรคะ อะไรคะที่อาจารย์ไม่รู้
อาจารย์รู้จัก Any ไอ ดี เปล่า
แอปคืออะไรอ่ะ
นั่นไงเห็นไหม Any ไอ ดี นะครับตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปทุกคนไทยสามารถที่จะมี Any ไอ ดี ได้ กระทรวงการคลังเขาเปิดให้ประชาชนทั้งประเทศเลยนะครับลงทะเบียนการชำระเงินแบบที่เขาเรียกว่า Any ไอ ดี
มันคืออะไรน้องอั๋นพูดเส
นะครับ มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรเดียมันเป็นระบบการชำระเงินอ่ะชื่อทางการเลยนะ
ค่ะ
ระบบการชำระเงินแบบนานานาม ก็ยังฟังดูไม่รู้เรื่องอีกที
นานานาม
นะฮะ National e-payment ของรัฐบาล เมื่อก่อนนี้ สมมตินะอาจารย์ ทุกวันนี้อาจารย์รับเงินจากรัฐบาลอะไรบ้างเบี้ยมีเบี้ยเบอร์อะไรไหม
ยังเขาไม่เขาบอกเขาจะตัดอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
เบี้ยแบบสูงอายุอย่างนี้
เบี้ยวัยรุ่นน่ะเดือนละหกร้อยอ่ะ
ไม่จริงๆได้ป่ะอาจารย์ได้ป่ะ
ฉันควรได้สิทำไมฉันถึงแล้วอ่ะ
แล้วอาจารย์ได้ไหมล่ะ
เห็นเขาบอกเขาจะไม่ให้อีกแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฉันจะรับได้ครั้งแรกก็ this coming October
อ๋อจริงเหรออ๋อแต่เขาบอกว่าถ้าจะได้อย่างเนี้ยสมมติอย่างเงี้ยนะฮะเราต้องไปลงทะเบียนแล้วเขาก็จะส่งเช็คมาให้ทำเรื่องเบิกเงินนู่นนี่นั่นอีกหน่อยไม่ต้องเลยหรือแม้แต่เรายื่นภาษีไปทุกวันนี้เขาจะแจ้งว่าเดี๋ยวจะต้องคืนภาษีมาให้นะคะก็ส่งเป็นจดหมายมาให้มีเช็คมีเช็คมาให้วุ่นวายกันอยู่พอสมควรอีกหน่อยไม่ต้องเลยถ้าคุณมี
อืม อืม ค่ะ
Any ไอ ดี คุณจะทำธุรกรรมทางการเงินกับรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆรวมถึงแม้แต่ระหว่างกันเองได้อย่างง่ายมากสิ่งที่จะต้องทำอย่าเพิ่งคิดว่ามันเรื่องยากมันแค่เป็นเรื่องใหม่แต่มันไม่ยาก
ทำไงคะ
คุณต้องมีทั้งหมดสามอย่างคือเลขที่บัตรประชาชนซึ่งมีอยู่แล้วอีกอันนึงคือเบอร์โทรศัพท์มือถือ
มีอยู่แล้วทุกคน
และเลขบัญชีธนาคาร
โทรศัพท์มือถือเลขบัญชีธนาคาร
และเลขบัตรประชาชน
แสดงว่าใครก็ตามที่ไม่เปิดบัญชีธนาคารจะไม่มีสิทธิ์เลย
ใช่ไม่ได้ต้องเปิด
ทุกคนจะต้องไปเป็นลูกค้าธนาคาร
ใดธนาคารหนึ่งรวมปุ๊บครบสามอย่างคุณจะได้ Any ไอ ดี เป็นของตัวเองคุณจะสามารถโอนเงินผ่านโดยใช้แค่เบอร์โทรศัพท์มือถือก็ได้เลขที่บัตรประชาชนก็ได้เลขที่บัตรธนาคารก็ได้
โอ้ย อันตรายไหมอ่ะกลัวเดี๋ยวลูกหลานคว้าไปกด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 เงินหมดเลยอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆทุกวันนี้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ไง
ไอ้ฉันฉันไม่บอกเบอร์ใครอ่ะ
เปล่าแต่พอมันเข้ามาอยู่ในธนาคารแล้วตอนอาจารย์จะเบิกเงินอาจารย์ก็ใช้ เอ ที เอ็ม เหมือนเดิมไง
ก็เข้าใจแต่ฉันยังรู้ password เอ ที เอ็ม ของฉัน
ใช่อันนี้ก็ยังใช้ password อาจารย์
อ๋อใช่ปะอ๋อ
แต่ว่ามันมันมันโอนเข้ามาเลยอย่างง่ายสะดวก
นึกว่ากดแค่เบอร์ อ๋อเงินเข้ามา
นะครับอีกหน่อยการซื้อขายหรือแม้แต่คุณจะโอนเงินให้เพื่อนคุณเนี่ยคุณไม่ต้องถามเลยว่าเฮ้ยแกแกแกฉันจะโอนเงินไปหาแกนะแกอยู่ธนาคารอะไรฟ้าไม่ต้องสนใจถามเขาเลยว่า
ใช่
Any ไอ ดี แกอะไร เปี้ยงถึงเลย
เราก็ไม่ต้องมีปัญหาด้วยว่าต่างจังหวัดก็เก็บค่าธรรมเนียมโอนไกลอีกอะไรอย่างเงี้ย
Any ไอดีแกอะไรเปี้ยงถึงหมด ใช่ นะครับแต่ในเบื้องต้นตอนนี้นะครับรอดูความชัดเจนว่าเขาจะอนุญาตให้เรามีกี่
เอ อ
Any ไอ ดี หรือว่าหนึ่ง Any ไอ ดี สามารถผูกได้กี่ธนาคารเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนเรื่องนี้แต่ว่าหลายธนาคารเปิดแล้วอย่างเช่นนะอะโปรโมทให้เขาซะหน่อยเลย เอส ซี บี ไทยพาณิชย์เนี่ยเปิดแล้วนะครับ
เหรอ
อ่าหรือ
ก็ทำไมธนาคารไม่เห็นบอกลูกค้าเลยล่ะฉันก็เป็นลูกค้าธนาคารไม่เห็นธนาคารพูดเรื่องนี้กับฉันเลย
ธนาคาร มันยังเป็นสิ่งใหม่แล้วก็ยังไม่รีบเพราะว่ามันจะเปิดใช้สิบห้ากรกฎาคมแล้วเขาจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไป
สิบห้ากรกฎาคมเก็บไม่กี่วันนี้แล้วนะไม่ฉันเตรียมตัวเลยเหรอ
มันค่อยเป็นค่อยไปใครพร้อมก็ทำตอนนี้ลงทะเบียนได้เลยนะฮะ
ก็ดีเหมือนกันนะเป็นการอำนวยความสะดวกอีกหน่อยเราไปไหนนะบัตรประชาชนสำคัญที่สุด
อืม ใช่
เบอร์โทรศัพท์ของเราก็ต้องมีแล้วจะมาเปลี่ยนเบอร์โน้นเปลี่ยนเบอร์นี้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
เปลี่ยนทีนึงจะเป็นเรื่องยุ่งเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหม่ก็จริงแต่เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนสามารถมีได้แล้วแบบไม่ต้องเร่งรีบสะดวกใจเมื่อไหร่ทำเลยนะครับ
ใช่
อากริลมาแล้ว
บางครั้งไส้กรอกเราก็แค่กริลก็ได้
อืม
เพราะว่าไส้กรอกจริงๆแล้วมันก็สุกมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมถ้าเราถ้าเราจะไม่กริลเนี่ยเราก็ใช้วิธีอื่นก็ได้ถูกไหมอาจารย์
เราก็แค่ ลวกก็ได้
อ่าครับ
ใช่ไหมคะถ้าชอบแต่อาจารย์ว่ากริลมันก็หอมๆดี
มันก็ดูอร่อยดีมีหลาย texture ข้างนอกกรอบนิดนึงข้างใน่ยังนิ่มอยู่นะครับ
ใช่ไหมคะ ใช ก็ทำแค่นี้เสร็จแล้วก็
โอเค ตัก
แมงโคโซส
ตักซอสแล้ว
โอซอสยังร้อนอยู่เลย
โอ้โหควันฉุยเลยอ่ะ
สวยชวนรับประทานมากเลย
ซึ่งในความเป็นจริงสมมติว่าไม่พาสเจอไรซ์ปิดฝาแช่เย็นไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
ได้เก็บได้เป็นอาทิตย์เลย
เนาะ อ๋อเหรอ
เย็นสนิทแล้วก็กรอกใส่ขวดปิดฝาเข้าตู้เย็นเสียบปลั๊ก
อืม ขอบคุณย้ำเรื่องเสียบปลั๊กจริง
ค่ะย้ำมากเลยเห็นไหมคะ
ครับผมอ่าก่อนจะชิมแถมอีกสักเรื่องแล้วกันที่จะพาไปดูเนี้ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลยมันยังไม่ตายนะครับยังไม่ต้องเศร้าล้ำไปขนาดนั้นนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
Dolphin Project องค์กรพิทักษ์สิทธิสัตว์เขาบอกว่าเขาไปเจอปลาไอออก้าตัวนี้นะฮะตีลังกาทำทุกอย่างเบ็ดเสร็จปุ๊บมันขึ้นไปอยู่บนฝั่ง
นะคะ อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันขึ้นได้มันขึ้นได้
อ๋อโอเคค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของโชว์
อ๋อไปโชว์คือขึ้นไปอยู่บนนั้น
อ่าแต่หลังจากพอมันถึงโชว์สุดท้ายของมันแล้วมันไม่ขยับตัวอีกเลย
ทำไมอ่ะเป็นแล้วเขาตายเลยเหรอ
ไม่ ทุกคนงงว่าเฮ้ยตายหรือเปล่าคนก็ปรบมือปรบมือกันเสร็จปุ๊บปกติแล้วตัวมันอ่ะจะต้อง
กลับมาน้ำ
กระดึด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 แล้วก็ลงน้ำตุ่มแล้วก็ว่ายน้ำต่อไปเฉยๆก็อ่ะฉันเสร็จโชว์ฉันละก็รู้คนก็ปรบมือแล้วก็เดินกันออกไปแต่เนี้ยมันนิ่งอยู่เงี้ยเนี่ยนิ่งนิ่งอยู่ตลอดเลยนะไม่ขยับตัวเลยแล้วมันก็เดินแล้วคนก็เดินออกไปซึ่งเขาบอกว่ามันแปลกมากเนื่องจากธรรมชาติของปลาชนิดนี้ขยับตัวตลอดเวลาแม้แต่ตอนนอนหลับ
ค่ะ
แม้แต่ตอนนอนหลับมันก็ยัง move ซ้ายใช้
แต่เขาต้องตอนนอนหลับเขาก็หลับในน้ำ
ใช่หลับในน้ำแต่เขาขยับตัวแต่เนี้ยเขาบอกว่ามันนิ่งจนผิดปกติจนเขาเชื่อว่ามันซึมเศร้า สลดที่ถูกขังจนกำลังพยายามฆ่าตัวตาย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการนอนเฉยๆเนี่ยต่อให้มันไม่ซึมนะมันไม่ได้เป็นไรเลยในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่มันขึ้นไปอยู่บนบกแล้วนอนอยู่เฉยๆเป็นอันตรายต่อมันเพราะมันน้ำหนักเยอะมาก
อืม แล้วผิวหนังก็จะแห้ง
ใช่พอมันนอนอยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเนี่ยน้ำหนักที่มันโดยไม่มีน้ำพยุงเนี่ยมันจะกดทับจนผิวหนัง
ตับไตไส้พุง
พังทลายได้ โดยธรรมชาติของปลาชนิดนี้
โอ้ยอย่างนั้นต่อไปนี้พี่ต้องอยู่น้ำตลอดแล้วล่ะ
ได้ได้
เพราะพี่จะนั่งพี่จะนอนพี่มีความรู้สึกไม่น่าทำไมพี่เจ็บทั้งตัวมันทับนั่นเอง
อ๋อเป็นแผลกดทับถ้างั้นเดี๋ยวทีมงานฮะจากนี้จัดรายการเตรียมถังไว้ให้อาจารย์ด้วย
แช่ในน้ำตลอดเลย
ครับแล้วก็โผล่มือขึ้นมาแล้วก็ทำกับข้าวกันไป
เป็นโลมาน้อย cooking ดูน่ารักอะค่ะ
ใช่
น้องอั๋นจะชิมหรือยังล่ะ
โอเคครับ
ดูหน้าตามันเป็นยังไงคะ
พร้อมครับ
น่าทานเนาะ
จิ้มเลยนะ
จิ้มเลยค่ะเชิญเลยอ่ะ
ไม่ต้องมีมารยาทมากมาย
พี่เอาทิชชูให้แล้วครับเผื่อน้องอั๋นจะแบบน้ำจงน้ำจิ้มหก
มันคงต้องมีบ้างอยู่แล้วล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์
อ่าซอสพริกมะม่วง
อืม
โอเคป่ะ
อร่อยเนาะ
พี่ว่าถ้าราดซีฟู้ดนะหรือปลาหมึกนะโอเคเลยหรือแม้กระทั่งจิ้มไก่ย่างพี่ก็ว่าโอเคมาก
อร่อยมากครับคุณผู้ชมอ่ะเราได้สูตรพิเศษซึ่งอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย
ใช่ไม่เคยให้ใครเลยสูตรนี้
ครับผมนอกจากพวกเรานะจ๊ะถือว่าเป็นผู้โชคดีนะอ่ะลองทำดูแล้วกันนะครับแล้วก็แช่เย็นเก็บไว้ได้แล้วก็อย่าลืมเสียบปลั๊กตู้เย็นด้วยนะครับตามที่อาจารย์บอกไส้กรอกกับซอสพริกมะม่วงนะครับ
จ้ะ
วันนี้วันศุกร์แล้ว happy ดีดาอยู่กับ GMM25 กันต่อไปนะครับแต่ว่าเจอกันเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นอันกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเอาข่าวมาคลุกกับข้าวอร่อยๆครบรสกันแบบนี้เจอกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้
อืม ครับ
bye bye แล้วแล้วก็ส่งคุณผู้ชมนะฮะมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พี่อ๋อมาเกน
พี่อ๋อ มาเป็นหนูตะเภาหน่อย จิ้มจิ้มจิ้ม
เร็วพี่โอถ้าตายจะได้มีคนตายเป็นเพื่อน
จิ้มดูเยอะ พี่โอพี่โอชิมสิ
มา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 
เขาคัดแล้วพี่โอ เป็นไงซอสใช้ได้ไหม
GMM25